สวัสดีครับ สวัสดีสโลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ สินค้าสภาพสวยนะครับ วันนี้นะครับ สินค้าสภาพสวยนะครับ ก็จะเป็นของ Vortex นะครับ 5,000 RMS นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับ ใครที่กำลังมองหาพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารีบเลยนะครับ มีแค่ท่านนี้ท่านเดียวนะครับ ของยังไม่ได้โอ้โหนะครับกิ๊บเลยนะครับ ดูรอยนะครับรูรอยไม่มีเลยนะครับเนี่ยครับรูรอย ไม่มีแทบรอยนะครับ สภาพ เครื่องสภาพสวยนะครับ ตีไปเลยนะครับ 98% นะครับ อีก 2% ให้มันเป็นมือสองนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งก็ว่าไม่ได้นะครับ สวยกว่านี้ก็มือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น2ฟิวนะครับ RBS นะครับ สภาพสวยนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวการ์ตูนนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับสำหรับที่กำลังมองหานะครับ ด่วนนะครับ มีแค่นี้แค่แท่นนี้แท่นเดียวนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 26,900 บาท 26,900 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ test นะครับเพราะตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับ ก็มารีวิวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สวยจริง ๆ นะครับกิ๊กเลยนะครับ สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์เบอร์โทรติดต่อ 083 739 8945 083 739 8945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แต่มีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับผมนะครับสินค้าโอ้ทยอยไม่ทันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ ตอนนี้ผมก็ทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวก็จะรีวิวบางทีก็วันละ 3-4 ตัวนะครับ ก็ไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับโอ้โหเยอะแยะนะครับ ก็ผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ บางทีผมก็ไลฟ์สดไม่ทันนะครับไลฟ์อัดวิดีโอให้ชมรมเครื่องเสียงไม่ทันนะครับ เพราะผมรับสายลูกค้านะครับ แพ็คของ นะครับจัดเรียง test สินค้าทุกอย่างผมคนเดียวนะครับช้านิดนึงนะครับแต่ได้แน่นอนนะครับคือลูกค้าบางท่านที่โทรมาบางท่านก็บางทีเอ้ยโทรไปไม่รับสาย ครับบางทีผมก็เห็นนะครับแต่มันรับไม่ได้เพราะมันติดอีกสายหนึ่งนะครับย้ำๆนิดนึงนะครับเพราะผมมีคนเดียวนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับเนื่องจากบางทีก็ไม่ ทั่วถึงสำหรับลูกค้าบางท่านที่กำลังสอบถามสินค้านะครับก็ขออภัยนะครับก็ย้ำนิดนึงนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมนะครับย้ำนิดนึงนะครับก็ขออภัยเรื่องนี้นะครับเพราะผมบางทีก็ไม่ สะดวกนะครับบางทีก็เหมือนคุยกับอีก สายหนึ่งนะครับอีกสายหนึ่งเข้าแล้วนะครับมันก็กลายเป็น คุยไม่ได้ทีละ2สายนะครับก็ขออภัยนะครับเรื่องนี้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะย้ำๆนิดนึงนะครับสำหรับที่กำลังมองหานะครับ กำลังมองหาด่วนนะครับด่วนนะครับมีแค่นี้แท่นี้แท่นเดียวนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับโอ้ผมบอกไว้เลยนะครับนี่ครับยังกับมือหนึ่งนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีนะครับการันตีนะครับไปแล้วมีปัญหาเอามาคืนได้นะครับไปแล้วไม่พอใจนะครับ ไปแล้วพังครับผมรับคืนนะครับเพราะสินค้าของผม test ให้เรียบร้อยก่อนถึงลูกค้าทุกท่านนะครับมีปัญหานะครับสินค้า ไปนะครับแต่นอกเหนือจากนี้คือสมมุติว่าลูกค้าเอาไปนะครับขั้วดำกับขั้วแดงนะครับช็อตพังอันนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดผมนะครับแต่มันก็เป็นความผิดของลูกค้านะครับก็สั่งมาเคลมได้เหมือนกันนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับมาเคลมได้นะครับก็ไม่ยากนะครับผมง่ายอยู่แล้วนะครับบางท่านที่เคยสัมผัสผมนะครับมาถึง ผมนะครับ มาคุยกับผมอย่างนี้เห็นหน้านะครับโอ้บางทีก็คิดว่าผมยากนะครับผมไม่ใช่คนยากนะครับผมง่ายๆอยู่แล้วคุยง่ายยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้นะครับไม่ยากนะครับคุยง่ายๆนะครับผมไม่ยากอยู่แล้วนะครับสำหรับบางท่านที่กำลัง คุยกับผมคิดว่าอุ้ยมันยากผมไม่ยากนะครับผมคุยง่ายๆมาเจอตัวจริงนะครับไม่ยากนะครับบางทีก็ใน YouTube ไม่เห็นหน้านะครับแต่ฟังแต่เสียงนะครับแต่ตัวจริงเราคุยง่ายครับไม่ยากครับคุยง่ายๆอยู่แล้วครับมีปัญหาตัวไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่กำลังมองหานะครับ Power 5,000 RMS นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ FC บางท่านนะครับอุดหนุนนะครับทางเรื่อยมานะครับทาง ช่องทาง YouTube นะครับทางเฟซแล้วก็มารับถึงหน้าร้านนะครับก็ขอบพระคุณนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยนะครับอย่าให้จนนะครับ แล้วก็จะผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับขอให้มีเงินมีใช้นะครับห้ามเจ็บห้ามจนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนเรื่อยมานะครับถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่าน นะครับ มาอุดหนุนถึงวันนี้ FC ทุกท่านก็ไม่มีผมถึงวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ล่ำลาไปนะครับ 5,000 RMS นะครับ ยามดึกๆนะครับ ด่วนเลยนะครับ มีแค่นี้แค่นี้แท่นนี้แท่นเดียวนะครับ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาท 5,000 RMS รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ สินค้าตัวอื่นก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ นอกเหนือจากนี้บางทีก็จะทยอยนะครับ บางทีผมก็ไล่ไล่ไล่ power ไปก่อนนะครับสำหรับสายบางท่านนะครับ ก็ไปเจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ